สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร ROX อย่างเช่น เติม 145 บาทได้ 2,500 เพชร 290 บาทได้ 5,000 เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม Over Top Up บริการเติมเกม ราคาถูก เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับชาว Ragnarok X Next Generation ครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะอัปเกรดอาวุธเงากันนั่นเองนะครับอาวุธเงาก็ผมได้ทำการอัปเกรดอาวุธเงาไปแล้วนะครับก็อยู่ที่เลเวล2นะ มันสุดไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าไอเนี่ย มันใช้เยอะมากครับผมแล้วก็ต้องใช้ต้นทุนนะในการหลอมแล้วก็ซื้ออาวุธมานะครับนี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเราซื้ออาวุธเงา 50 มานะครับถ้าเราซื้อธนูลองโบ50 มานะครับแล้วเราทำการมาหลอมเนาะหลอมเราจะได้อยู่90 ชิ้นใช่ไหมครับผม พอได้90 ชิ้นเราก็ต้องผสมนะครับถ้าเราจะอัปเกรดเป็นเลเวล3นะครับตอนนี้ผมก็ถ้าเลเวล1อ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมเพราะว่า Silver Bow ที่เราหลอมมาเนาะมันนิดเดียวอ่ะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็แต่ถ้าเราจะขึ้นเป็นเลเวล3นะครับ ถ้าเราจะขึ้นเป็นเลเวล3เนี่ยมันต้องใช้45 อันนะครับใน Silver Bow 3นะ แต่มันก็ต้องใช้ต้นทุนนะครับผมนี่ ก็อาวุธ50นะที่ผมใช้ในการหลอมนะครับมันจะได้90 Silver Bow 1มาแล้วเราก็นำมาผสมนะครับผสมให้เป็น Silver Bow 3มันก็จะได้Silver Bow 30 ชิ้นนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เปลืองมากนะสำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีนี่แบบโอ้อะไรวะพระเจ้านะครับทำไมมันใช้ต้นทุนเยอะขนาดนี้นะแต่มันก็คุ้มครับกับการลงทุนนะที่เราจะทำการเปิดอาวุธเงาแล้วก็อัปเกรดอาวุธเงานะครับวันนี้ผมจะทำการอัปเกรดอาวุธเงาให้เพื่อนๆดูครับผมนี่ เรามาเข้ามาตรงนี้เลยครับ ของผมเป็นเอาเลเวล2นะครับ ผมได้ทำการอัดคลิปนะครับผม อัดคลิปตอนที่ก่อนที่จะเปิดอาวุธเงานะครับผมเพิ่งเปิดวันนี้นะเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ก็ได้อัดคลิปก่อน เปิดอาวุธเงานะครับ damage ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันตอนท้ายนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องว่า ธนูสาย cri นะครับผม snipe สาย cri เนี่ยจะอัพอะไรนะครับดีแล้วให้มันแรงขึ้นจริงๆนะ มาเรามาพูดกันเลยครับในส่วนของจารึกนะครับผม จารึกเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหินนะครับหินจารึกเนาะหินจารึกเลเวล1นะครับถ้าจะอัพนะ ในเลเวล2นะครับผม อย่างเช่นของผมเหลือนะครับของผมเหลือนะตอนนี้ที่ผมอัพไปแล้วก็คือ cri ที่สำคัญเน้นๆไปเลยนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ cri เนี่ยผมอัพไปแล้วนะครับก็ตอนนี้จำอยู่ที่เลเวล5นะถ้าขึ้นมาเลเวล3ผมก็จะได้อัพต่อนะครับผมแต่ถ้าขึ้นมาเลเวล3เนี่ยโอ้โห45 เพิ่งได้21เพื่อน จะวันไหนชาติไหนนะครับผมโอเค ก็ค่า stat ต่อมาที่เราต้องอัพจริงๆนะครับในส่วนของ skill ในส่วนของจารึกเนาะ ก็จะเป็น ASPD ครับผมมันจะเป็นค่า final ครับตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ตัวที่ทำลายการ์ด golem ไปเลยนะ golem จะไม่มีค่าอะไรนะครับถ้าเราอัพตัวนี้ให้ไปให้สุดที่เราทำได้นะครับค่า golem จะหายไปกับตาเลยนะ จะไม่มีค่านะครับตอนนี้ golem ก็ราคาพุ่งเกินนะครับ800,000นะในสำหรับเซิร์ฟผมเนี่ยตอนนี้ มึงไม่มีค่าแล้วเพื่อนนะครับผมอาวุธเงาได้แล้วนะ final ครับผมก็อัพไปเลยนะมีเท่าไหร่ก็อัพ เอาไปให้ได้นะครับผม ถ้าเลเวล1กับเลเวล2ยังอัพไม่ได้นะครับมันต้องใช้เลเวล3ในการอัพค่า final ASPD เนาะ ค่าสำคัญต่อมาครับสำหรับสายคีอย่างเราเนาะนะครับผมก็จะเป็นค่า luck ครับผมค่า luck เนี่ยก็จะเพิ่มPhysical Attack นะครับก็จะเพิ่มค่า cri ก็จะเพิ่มค่า Anti cri เนาะในส่วนนี้นะครับผม ก็อัพ luck ไปเลยผมอัพถึงเลเวล10นะจำแล้วครับผม จะอัพได้ก็ต่อเมื่ออัพอาวุธเงาให้เราเลเวล3ครับผมต่อมานะครับที่สำคัญนะ ที่สำคัญลองเลยครับที่สำคัญลองที่สำคัญใหญ่ๆก็ที่ผมไล่มา cri ASPD นะครับค่า luck นะครับผมในส่วนของจารึกเนาะ ค่าสำคัญที่รองต่อมาก็คือ P damage bonus ครับผม ในส่วนของ P damage bonus นะครับ มีน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆนะ ก็ถามกันเข้ามาครับผมP damage bonus มันเพิ่มอะไรพี่มันทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับผมในส่วนของ P damage bonus เนี่ย มันจะคือส่วน damage ที่มันเชื่อมโยงกับ physical attack นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูตรง ค่า status เนาะโอ้ไม่อยากให้เห็นค่า status เลยว่ะ <laughs> มันเป็นค่า status ที่กากมากครับผม เพื่อนๆที่ค่า status สูงๆก็อันนี้นะอย่าเพิ่งขิงนะครับผมโอเคก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ P damage bonus เนี่ยมันคือค่าที่บวกเข้าไปตรงๆนะ ผมเลยไม่อยากให้ไปเน้นเท่าไหร่ครับผม มันก็คือค่านะครับ damage ที่รองมาจาก physical attack ถ้าเราทำ physical attack เยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบวก ทำให้ physical attack ของเราเนะ่ยเพิ่ม ขึ้นไปตามที่เรามีค่าโบนัสที่เรามีตามนั้นนะครับ มันก็จะบวกเข้าไปตรงๆนะสำหรับ P damage bonus นะครับ แต่ในส่วนของ Final P damage bonus นะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะ ที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือค่า Final P damage bonus มันคือ damage สุดท้ายของค่า Physical Attack นะครับผมนี่ ยิ่งเรามี Physical Attack เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ค่า Final P damage bonus เนี่ยมันก็จะเห็นผลได้มากขึ้นเท่านั้น เพราะว่ามันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่ะ ถ้าสมมุติว่า P damage Physical Attack ของเพื่อนๆนะครับ มีอยู่ 1,000 นะ แล้ว Final P damage bonus ของเพื่อนๆมีอยู่ 18%นะครับ มันก็จะบวกขึ้นไปให้ 18%ของค่า Physical Attack ของเพื่อนๆนะ มันก็จะบวกไปอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 180 ใช่ไหมอ่ะ มันก็จะ Physical Attack ของเพื่อนๆ damage ของเพื่อนๆที่ทำได้ มันก็จะเพิ่มเข้าไปอีก 180 มันก็จะเป็น 1,180 ใช่ไหมครับผม ถ้ายิ่ง Physical Attack ของเพื่อนๆ มันเพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นเนี่ย มันก็จะเป็น1,800เลยนะครับ damage ที่มันจะเพิ่มขึ้นในการทำนะ เพื่อนๆ ลองสังเกตใส่การ์ดนะครับ ดูก็ได้ หรือไปเพิ่มค่าตรงนี้ดูก็ได้ ไปยิงแบบธรรมดานะครับ ดูตรง damage ขาวก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆทำ Final P Damage Bonus นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามนั้นเลยครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นชัดๆกันเลยนะ ก็ได้ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ ที่ผมเน้นๆจริงๆก็คือ Final ครับผม นี่ทำไมผมจึงไม่อยากให้ไปเน้นตรง P Damage Bonus เท่าไหร่นะครับผม ในส่วนของจารึกนะ ถ้ามีถ้าเหลือนะครับ เพื่อนๆอัพไปเลยนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยมันมีมันเหลือนะครับ ก็อัพไปเลยครับผม อันนี้ไม่ซีเรียสครับผม อัพไปเลย อัพได้ก็อัพไปนะครับ ก็สัดส่วนในการอัพนะครับ ก็อัพแบบ ให้มัน balance นะครับ ถ้าเราอัพแบบหลัก10ใช่ไหมล่ะ เราก็อัพ P damage สัก 5 ก็พอนะครับ อย่าเพิ่งอัพเต็มก็ได้นะครับ เราเก็บของพวกนี้นะไปอัพตอนที่เราอัปเกรดเลเวลอาวุธเงาเราเพิ่มขึ้นเนาะ มันก็จะมีค่าให้เราอัพครับผมนี่ก็คือค่านี้นะครับ crit damage bonus นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ crit damage bonus เนี่ยผมว่าสำคัญนะครับสำคัญมากนะ นี่สำคัญมากตรงจารึกนะครับ ถ้าเรามีเราก็อัพไปเลย แต่มันจะอัพได้ก็ต่อเมื่ออาวุธเงาเราเลเวล4เนาะก็ต้องใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับ <laughs> ในส่วนของ AGI เนี่ยไม่ต้องอัพเลยก็ได้ครับ ปล่อยไว้เลยนะ เพราะว่ามันมีค่าหลบไง นี่แหละ ผมติตรงเดียวนะก็คือ AGI เนี่ยค่าหลบครับผม ผมไม่ได้แบบไปเน้นค่าหลบไปตีบอสโดน stun อะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าที่จะเน้นพวกค่าป้องกันอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมาเน้นตรงพวกนี้ดีกว่า แต่พวกนี้ ค่า P damage นะครับ reduction เนี่ยมันก็ต้องเอาไปใช้แบบ ตอนระยะหลังๆนะครับอันนี้เรายังไม่ อย่าเพิ่งไปสนใจมันก็แล้วกันนะครับในส่วนของค่าพวกนี้นะ พวกหักล้างสถานะนะครับล้าง stun ใช้กับ PVP อย่าเพิ่งก็ได้นะสำคัญที่สุดก็คือ cri ASPD luck นะครับผมแล้วก็ cri damage เหลือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาใส่ P bonus damage นะครับ ในส่วนของขยายนะครับผมในส่วนของขยายเนี่ยก็ใช้ วัตถุดิบนะครับก็คือนี่ไม้นะครับผมไม้ขยายนั่นเองเนาะเลเวล1นะครับ ในส่วนของอาวุธเงาเลเวล2นะครับก็ที่สำคัญเลยถ้าเรามีนะครับผมถ้าเรามีเนาะ มาอัพนี่เลยครับ cri นะครับผม final cri นั่นเองนี่สำคัญมากครับผมนี่ผมอัพถึงเลเวล5นะครับเพราะว่ามันสุดแค่นี้เนาะมันต้องอัปเกรดถึงเลเวล3นะครับอาวุธเงาเราถึงเลเวล3ถึงจะอัพไปต่อได้เนาะแล้วก็อีกต่อมาก็คือ ASPD นั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากนะมีเท่าไหร่อัดให้หมดครับผม <laughs> นี่แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับที่ผมพูดให้เพื่อนๆฟังตั้งแต่ตอนแรกเนาะ Final P Damage Bonus นั่นเองนะครับตัวนี้ครับมีเท่าไหร่ก็อัดเข้าไปให้หมดครับผมอย่า ยั้งมือครับผม ทำเป็นแบบมือลั่นใส่ให้หมดเลยนะครับ <laughs> อันนี้สำคัญมากครับผมสำคัญมากในส่วนของ ถ้าเราปลดถึงอัปเกรดอาวุธเงาเลเวล3นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของดูดเลือดนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะจ้องนะครับจับตาดูอยู่นะว่าต้องการดูดเลือดนะครับนี่ก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเหลือนะ ผมมองว่าเอาไปเน้น3ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้าเหลือก็ค่อยไปจิ้มนะครับจิ้มแบบ balance นะครับกับPhysical Attack นะครับจิ้มแบบ balance นะครับอย่าเพิ่งไปหนักนะครับไปหนัก3ตัวนี้ให้ได้ก่อนเนาะแล้วเราค่อยมา หนักกับ Physical Attack แล้วก็ดูดเลือดนะครับผมนี่ Physical Attack ก็ผมเหลือนะครับเหลือก็จัดไปเลย ยิ่ง Physical Attack เยอะนะครับยืนเมืองเราเยอะเนี่ย Final P Damage ของเราก็ยิ่งเห็นผลเนาะ จัดไปโอ้ 85% แล้วเพื่อนมีแตกด้วยนะครับ <laughs> นี่มีแตกด้วยนะ โอ้โห เกมนี้แบบบอกเลยว่าแม่งโคตรจะเอาดวงมากครับ อะไรวะสายจนมากเลยครับเซนีหมด เอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มเซนีมาเดี๋ยวค่อยอัพเต็มก็ได้เนาะ มาในส่วนของขยายครับผม ส่วนของขยายเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับถ้าแรกๆของเราเลยนะมาติดตั้งตัวนี้ครับผมนี่ในเรื่องของ skill นะครับผมตัวนี้เลยนะครับถ้าเวลาเรากดใช้นะครับผมเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะเพิ่ม final ให้เรานั่นเองนะครับ Final ASPD เนาะยิงไวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็มาติดตั้งเลยนะถ้าเราจะอัปเกรดได้เราก็ต้องอัปเกรดอาวุธเงาของเราเลเวล3นะครับเราค่อยมาอัปเกรดตัวนี้ได้เนาะ มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราอัปเกรดอาวุธเงาของเราได้นะนี่ถ้าอัพถึงเลเวล5นี่โอ้ผมบอกว่ามันเลยครับผมนี่เรามาอัพตัวนี้ครับผมนี่ มันก็จะโหดมากขึ้นนะครับผม เอาละ ในส่วนของพิมพ์ลายนะครับพิมพ์ลายเนี่ยบอกเลยว่านี่อัพตัวนี้ก่อนเลยครับสำคัญมากอัตราการเกิดนกนะครับก็คือให้นกมันออกนะครับอัตราการให้นกออกไวขึ้นนะครับไม่ใช่ออกไวดิ ให้นกมันออกนะครับ อัตราให้นกออกนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ นกออกไวอยู่แล้วนะบางคนเล่นสายนกนะครับเพิ่มอินเยอะๆเนี่ยถ้านกมันออกไวแล้วก็ปล่อยไปเลยก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องอัพนะแต่ว่าสายขี้อย่างผมเนี่ยไม่มีค่าอินอะไรเลยครับผมต้องมาอัพนะ <laughs> นะครับก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับผม เปิดอาวุธเงาขั้น3มันก็จะเปิด skill ต่างๆนานาเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนี่มันก็จะมีทำการนกออกและไป stun ด้วยนะครับถ้าอาวุธเงาถึงเลเวล6เนี่ยมาอัพตัวนี้นะครับนี่โคตรโหดอะตัวนี้แหละ skill นี่ผมบอกเลยว่าเทพเทพมากเลยนะโคตรโกงอะ แต่มันจะถึงเลเวล6ได้เนี่ยโอ้โหผมบอกว่าเลือดกระเด็นนะครับผม ในส่วนของต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหนังสือเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญที่สุดก็คือนี่ครับ True Sight นั่นเองนะ True Sight ก็อย่างเช่นเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเวลาเรากดใช้ True Sight เนี่ยมันก็จะทำให้ Final P Damage Bonus ของเรานะครับเพิ่มขึ้น 7.5% นะนี่ถ้าเราติดตั้งนะครับแล้วก็เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆมันค่าพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม Final เลยนะ Final P Damage Bonus เลยนะ <laughs> True Sight เนี่ยเป็นตัวเรียกนะครับเรียก damage ได้แบบชัดเจนมากครับผมตัวนี้นะมันจะเพิ่มแบบชัดเจนมากครับถ้า Physical Attack เราเยอะเนาะมันก็จะเพิ่มแบบชัดเจนยิ่งมากขึ้นนะครับผมนี่ True Sight นะครับ ในส่วนต่อมาก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่ ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับผม นี่ที่ผมต้องเปิดก็น่าจะเป็น ตัว X Tamer นะครับโบนัส Physical Attack ของผมนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็น skill ของสไนอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆก็มาเปิดนะแต่จะเปิดได้ก็เลเวล7โอ้ไม่รู้ว่าจะถึงไหมชาตินี้นะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของอาวุธเงาเลเวล2นะที่ผมได้ทำการอัพไปแล้ว แล้วเราจะทำการนะครับผม ไป test นะครับไป test ผมจะไปซื้อธนูไฟได้อย่างไรในเมื่อผมไม่มีเซนี อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อเซนีกันครับ เอา1นาทีเลยนะครับจะได้เห็น damage รวมนะ ถ้านับตอนนี้ damage ต่อวิมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ โอเคครับผมก็ทำการทดสอบไปแล้วครับใน1นาทีนะครับผมใน1นาทีนะใน1นาทีครับก่อนและหลังครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนี่ก็จะสรุปประมาณนี้ครับผม ก่อนอยู่ที่ damage รวมนะครับใน 1 นาทีนะก็อยู่ที่ 33,000 เฮ้ยไม่ใช่ 336,070 ใช่ไหมวะ700นะครับ336,700นะครับแล้วก็ damage รวมนะครับเอ้ย damage ต่อวินาทีก็อยู่ที่ 57,000นะครับผม เราเอาจำนวน 1 นาทีเลยนะเราจะไม่นับแบบตอนที่ to size to อะไรนะครับเดี๋ยวมันจะงงๆกันไปนะแล้ว พอเราอัปเกรดอาวุธเงาเลเวล2มานะครับผม เราก็จะได้นะ damage รวมนะครับอยู่ที่ 414,000 นะครับแล้ว damage ต่อวินาทีอยู่ที่ 70,000 เลยทีเดียวนะโอ้โหก็ถือว่าการปลดอาวุธเงานะครับอัปเกรดอาวุธเงาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับสายฟรีนะ ผม damage ผมขึ้นมาเกือบหมื่นเท่าไหร่เนี่ย 13,000 เลยนะ ขึ้นมา 13,000 เลยนะครับทันทีทันใดเลยนะก็ถือว่าค่อนข้าง คุ้มนะครับแล้วก็ damage รวมนะเพื่อนๆดู damage รวมก็ได้ครับผม อันนี้แค่ของกากๆเลยนะครับผม stat ผมกากๆเลยนะบวก5ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าดวงไม่มีนะโอเคครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สรุปนี้ก็จะขึ้นตรงหน้าจอนะครับให้กับเพื่อนๆในการเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ความแตกต่างมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมโอเค ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะครับในการทำคลิปด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ